สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ฉลามเยาวชนเกม ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันคู่ที่ ยี่สิบ ประเภททีมหญิง /รอบแรกสายขอ เป็นการพบกันระหว่างทีมจังหวัดชลบุรี พบกับทีมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายนามคณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินที่หนึ่ง โสภิดา ไพนรินทร์ รายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมจังหวัดชลบุรี หมายเลขสอง สรุตยาเออา หมายเลขหก อนุชาวงศาเตีย หมายเลขเจ็ด กนกวรรณเตียงศรี หมายเลขแปด ปานเนผาวงคำ หมายเลขสิบเอ็ด อาทิตยาแก้วนอก หมายเลขสิบสอง สุภาวดีพันวิไล ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขสิบสี่ ธัญลักษณ์จ่าไทย ผู้ฝึกสอน สุภการนาคาภิรมย์ รายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หมายเลขสาม กาญจนามีนก หมายเลขสี่ พัชราภรณ์ราชวงศา หมายเลขหก ลลิกาวสา หมายเลขเจ็ด อักษรมณีโพสีดี หมายเลขแปด นภัสราพานโคตร หมายเลขเก้า เนตรชนกพุ่มศักดิ์ ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขหนึ่ง หฤทัยธนการี ผู้ฝึกสอน จรัญเทพทับทิม
สวัสดีผู้ชมทางบ้านครับ ขอให้ราบรื่นดีเถิดอ้าว จะบอกให้ราบรื่นแม่งก็สะดุดซะแล้ว ก็เป็นปัญหามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่สัญญาณเสียงก็น่าจะได้ยินอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าสัญญาณภาพเนี่ยมันกระตุกมัน ก็จนด้วยก้าวจริงๆนะผู้ชมจ๋า เออก็ ทนทนไปหน่อยแล้วครับผู้ชมครับดูติดติดขัดบ้านนะขอประทานอภัย คู่ที่สองครับประเภททีมหญิงครับ อยุธยากับ ชลบุรีสามเมตรครับอืม ชลบุรีครับยังเหนียวโยกมาด้านหลังโอ้ยกาญจนาดีนกครับ ทำได้สวยทำได้ดีครับอ้อนนะครับกาญจนาดีนก สนุกดูมันด้วยครับอ่ะไป ดูแบบดูแบบดูแบบติดติดขัดไปเนี่ยต้องขอทานโทษด้วยแล้วกัน สวัสดีครับขอบคุณครับ สองศูนย์ครับ อยุธยาฟังเสียงภาคก็ยังดีอ่ะขอบคุณนะ พยายามแล้วนะครับพยายามแล้วนะครับยังไงก็อ่ะดูดูกันไปก่อน นะครับพรุ่งนี้รู้เรื่องแน่อ่ะนภัสราพันธ์โก้นะน้องอิงครับยาวๆบอลได้ยังพอได้ครับ และกระโดดวันเตียนสิงใจบงหัวเสาโอ้โห แน่นอนครับน้องเฟิร์นนะครับสลุตยาเออะครับสาวน้อยจากโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดแต้มแรกมาครับ ในนามตัวแทนจากจังหวัดชลบุรี หมุนได้หมุนไปหมุนได้หมุนไปหมดปัญญาจริงๆครับ ฟังฟังเสียงก็ได้นะ ยังไงครับตอนนี้เดี๋ยวก็ดูอีกที ทำไมไม่ลองไลฟ์ในเฟซเหมือนตอนเอ่อโทรศัพท์ผมไม่รองรับแนวตั้งเออแนวนอนในลักษณะของ Facebook ครับ ก็อยากไลฟ์ใน Facebook เหมือนกันนะเพื่อแก้ไขปัญหาแต่มันไม่สามารถดูได้ในแนวนอนนะครับ หลายท่านน่าจะเจอปัญหาเหมือนกันนะฮะ อ่ะมาดูกันต่อเดี๋ยวมันก็มาเหมือนเดิมนะ ติดขัดบ้าง พอพี่ไกด์พอแล้วพอแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องเสนอ ให้ดูไม่ได้ปัญหาโอเคครับโทษทีครับ ยกมากระโดดวานหลายโอ้ย แม่ครับ ลูกนี้ตบโค้งออกไปเองนะครับนะ แคปหมูสุภาวดีพันวิไล โค้ชเอฟสวัสดีครับโค้ชเอฟครับ ไลฟ์ใน TikTok ได้ไหมอยากดูใช่ไหมฟังเสียงก็ยังดีอ้าว มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะผู้ชมจ๋า ประเภททีมชายแม่งยังดูได้อยู่เลยเอาง่ายๆเลยประเภททีมชายอ่ะยังดูได้แบบไม่มีปัญหาน่ะ พอตกตอนเย็นเท่านั้นแหละแม่งเป็นเรื่องเลย ประเภททีมชายตอนเช้าเนี่ยสามคู่ไม่เป็นไม่เป็นไรเลย ก็เอากับมันสิ เดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวจะปรับแก้อีกทีครับ วอลเลย์บอลก็มัน สักครู่แล้วสักครู่ครับ คะแนนตอนนี้ครับยุทธยานะขึ้นนำรับเจ็ดต่อสองนะครับ มาชลบุรียังไงกันลูกสาว ปกติยังเอ่ยพี่กันต้านะครับเจ็ดแปดเก้าบอกว่าปกติแล้วนะฮะ ปรับลดลงมาฮะ อะไรที่แม่งมันสูงสูงมันก็เราอยู่สูงก็อยู่แม่งต่ำๆนี่แหละ ตะไคร้ไปไหนไปก่อนนะผมรำคาญพี่พี่พี่ไม่ต้องมาเสนอไอ้แบบ แม่ โอ้ยมาสวยงามครับ ไม่ร้อนหรอกครับแทบจะปกติด้วยซ้ำไปนะ แต่อาการแบบนี้เครื่องร้อนนะฮะเอาชัดแล้วนะ แปดต่อสี่ครับคะแนน อยุธยาขึ้นนำนำในเซตแรกครับแปดต่อสี่มานะเดี๋ยวมันต้องมานะ ก่อนจากนายนิโนครับลงมาเสิร์ฟ การจากนายนิโนครับเสิร์ฟมาลอยๆปลายฟ้าและขวาแคบหมูสุภาพดีไปวิไลตบยังไม่ตายเฮ้ย วุ้นอักษรมณีครับแก้ข้ามมาก่อนกระดกวานแม่ปลายฟ้าแกล้งเพื่อนซะแล้ว จากสามเมตรสวยงามเฟิร์นสลุตยาเออาครับแม่ครับใส่มาเต็มข้อเลยครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่อภัยเตียนสิงห์ด้วย ชลบุรีครับลงมาสอบโดยเจ้า แนโนอาทิตยาแก้วนอกครับจากพระนครเออจาก นครราชสีมานะ เยาวชนทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีครับแนโน อาทิตยาแก้วนอกครับรอเวลาเสิร์ฟมา ลอยลอยมาบอลแรกครับกาญจนายังเก็บได้และ อักษรมณีโพสีดีครับโอ้โหหนักจริงๆครับอักษรมณีโพสีดี อดีตเยาวชนทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและรุ่นอายุไม่เกินสิบ เจ็ดปีครับตามลำดับ อักษรมณีครับลงมาเสิร์ฟ คนนี้เก่งมากเลยนะ อักษรมณีแม่เฟิร์น ลูกนี้น้องเฟิร์นรับหลุดนะครับสลุตยาเอะอะ ยังเป็นพระนครศรีอยุธยารับขึ้นนำครับสี่ต่อห้า ยังได้เสิร์ฟต่อครับวุ้นเส้นครับอักษรมณีโพสีดี จี้มาที่ตำแหน่งหกยังไง กระดกวันตั้งให้เฟิร์นยังแก้ตัวไม่ได้ครับนภัสราพานโคตรพอโอ้ยป้าแน่นอนจริงๆครับน้องน้องฝ้ายพัฒนาพรสวนหนักตบแรงจริงๆครับผู้ชมทางบ้าน ตั้งลำมาใหม่พัฒนาพรอีกครั้งหัวเสาโอ้ย มันตบแรงจริงๆครับผู้ชม ถ้ามันไม่ไหวแล้วผู้ชมเท่าทีครับทั้งสองร้อยกว่าท่านเนี่ย ท่านใดไม่มี TikTok บ้างทันสมัยไหม แม่ภาพแต่พอจะไปดูใน TikTok มันก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนเดิมนะงงเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดวันตีสิงจ่ายบอลสั้นเรียบร้อยเมื่อใหม่ยังไม่เรียบ ยุทธยาป้ายเข้าไปก่อนแคบหมูประคองเข้ามากระโดดวันเปียกเดียวฟอนโอ้ยเหนียวจริงครับวันนี้ครับยุทธยาสามเมตรหลังโอ้ยแคบหมูหยอด ตั้งละมาให้เปียโนโอ้ยออกครับเปียโน แม่บอลก็มัน เอาวะ อ่ะใครเล่น TikTok ครับมาดูใน TikTok ต่อเลย คะแนนตอนนี้ครับเป็น ชลบุรีมาแล้วครับเจ็ดต่อสิบเอ็ด ท่านใดตอนนี้ครับอยู่ใน YouTube นะถ้าดูไม่สะใจครับดูมาดูภาพในส่วนของ TikTok ครับ MN Sport เหมือนกันนะชื่อเดียวกันนะ MN Sport พิมพ์เข้ามาเลยครับนี่ไลฟ์แล้ว สิบสองต่อเจ็ดครับผู้ชม สองร้อยห้าสิบห้าท่านนะท่านใดที่เล่น แอป TikTok นะแอปช่องดำนะมาดูได้เลยมาไลฟ์แล้ว ขออนุญาตลงไลฟ์ใน YouTube เลยไหม แม่เดิมมา YouTube ยกขึ้นมาก่อนเฟิร์นสุนุตยา ประคองได้ครับยุทธยายังบล็อกได้สวนไปกลางเฟิร์นสุนุตยาเอาโอ้ย